และนี่ก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งของการทำทุ่นนะครับ ซึ่งผมจะบอกว่าขั้นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนที่ยากและซับซ้อน เพราะขั้นตอนนี้คือขั้นตอนของการทำให้ตัว body ทุ่นเนี่ย เซตให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับ ให้มันตรง นะครับ เป็นการจัดจีบนะครับ ให้ อันนี้คือในส่วนของไหล่ทุ่นนะครับ ให้เข้าทรงแล้วก็ในส่วนของขาทุ่น ให้เข้าทรง ซึ่งต้องใช้เวลานะฮะอย่างน้อยนะครับ อย่างน้อยที่สุดก็ 4 ชั่วโมงนะถ้าให้ดีก็ข้ามคืนไปเลยยิ่งดีนะฮะเพื่อให้กาวที่อยู่ด้านในเนี่ยเซตตัว เพื่อให้รอยผ่ารอยจีบต่างๆเนี่ยให้มันประกบไปเข้าตัวเข้าเนื้อ body ก็จะแน่นนะครับ มันก็จะไม่แตกไม่ขาดนะครับ เป็นหนึ่งขั้นตอนนะที่ช่างทำทุ่นทุกคนต้องผ่านกระบวนการนี้ ทุ่นทุกดอกที่เพื่อนๆใช้อยู่ต้องผ่านกระบวนการนี้นะครับ เมื่อผ่านกระบวนการ มัดนะฮะเข้าทรงเรียบร้อยนะครับ ก็เข้าสู่กระบวนการขัด เมื่อเราขัดทุ่นแล้วก็จะออกมาประมาณนี้ นี่นะครับ อันนี้ก็ผ่านการขัดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ มีการพันนะ ด้านบนที่เห็นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชัดเดี๋ยวต้องเอามือมาช่วย เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ เราจะมีการพันสำลีเข้าไปนะครับ ใส่กาวร้อนนะครับ พันให้มันร้อนมันแข็งตัวแล้วก็ขัดนะครับ นี่ก็ขัดกันอีกรอบหนึ่ง นี่ขัดแล้วนะครับในส่วนของ ขานะเมื่อกี้เป็นไหล่อันนี้เป็นขานี่ เมื่อเราขัดเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะครับ นี่ก็อยู่ในขั้นตอนของ การเข้าทรงอยู่นะ เข้ารูปเข้าร่างการจัด body นะเขาเรียกว่าเป็นช่วงการจัด body ทุ่น ให้ในส่วนของขาทุ่น ไหล่ทุ่น หางทุ่น ขาทุ่นนะให้ไม่มี สัดส่วนที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็เป็นการ set balance นะ set ให้ทุ่นเนี่ยมี balance อยู่ประมาณนี้นะครับ balance ก็คือมันต้องอยู่ระนาบนี้นะครับ มันจะต้องไม่เอียงอย่างนี้ ไม่เอียงอย่างนี้นะครับ แล้วแต่ว่าช่างจะให้อยู่ตรงนี้หรืออยู่ตรงนี้นะครับ หรืออยู่ตรงใกล้ๆไหล่ทุ่นนะครับ กระบวนการนี้ก็อยู่ที่ช่างแต่ละคนนะครับ ในส่วนของผมนี่นะ นี่นะ นี่คือ balance ทุ่น อยู่ประมาณนี้นะ balance ทุ่นอยู่ตรงนี้นะงาน balance นะ ซึ่งลักษณะของทุ่นที่อยู่ balance ประมาณนี้ เวลาที่ ตัวทุ่นลงไปในน้ำเราโยนลงไปในน้ำแล้วมันจะขึ้นตัวช้าๆ เวลาเซตตัวนะมันจะเซตตัว ยกหางขึ้นช้าๆนะประมาณนี้นะครับ ไม่อยู่ตรงกลางเลยนะครับ ออกมาค่อนๆออกมาหลังนิดนึง แต่ก็ไม่ค่อนซะตรงติดไหล่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งแล้วกันนะครับก็เอามาฝากเพื่อนๆนะที่ ยังไม่เคยเห็นเบื้องหลังของการทำทุ่น นี่คือเบื้องหลังของการทำทุ่นนะครับ ส่วนหนึ่งเลย ซึ่งวัสดุต่างๆที่ใช้อยู่นี้ก็เป็นงานอ้อนะ ก็อยู่ประมาณนี้เนี่ยเยอะแยะเลยผมมีอยู่เยอะแยะเลยครับ งานอ้อทั้งนั้นนะผมทำงานอ้อเป็นอ้อป่านะครับงานผมงานอ้อป่า ก็สนใจก็ทักมาใน Facebook ลุงเลย์สเตชันนะครับในเพจใน YouTube ใน TikTok ทักมาได้หมดเลยนะครับ